วันนี้ที่รอวอลเลย์บอลชายญี่ปุ่น พลิกล็อกชนะบราซิลยังไร้พ่ายในศึก VNL 2023 วันที่ 22 มิถุนายน 2566 ความเคลื่อนไหวการแข่งขันวอลเลย์บอลชายเนชั่นลีก 2023 หรือ VNL 2023 สัปดาห์ที่ 2 ทีมชาติญี่ปุ่นอันดับ 7 ของโลกมีโปรแกรมลงสนามพบกับทีมชาติบราซิลอันดับ 2 โดยสถิติพบกัน 5 ครั้งหลังสุดหนุ่มแดนอาทิตย์อุทัยไม่เคยชนะหนุ่มแดนแซมบ้าได้เลย ผลปรากฏว่าทีมชาติญี่ปุ่นโชว์ฟอร์มสุดร้อนแรงเอาชนะทีมชาติบราซิลไปแบบสุดมัน 3-2 เซต 25 23 25 21 18 25 22 25 และ 18-16 นับเป็นการเอาชนะครั้งแรกในรอบ 20 ปีของทีมชาติญี่ปุ่นอีกด้วย เกมนี้ยูกิ อิชิกาวะคือผู้ทำคะแนนสูงสุดให้ทีมชาติญี่ปุ่นโดยทำได้ทั้งหมด 27 คะแนนรองลงมาเป็นเคนโตะ มิยาอุระและทากาฮาชิรันที่ทำได้ 24 และ 21 คะแนนตามลำดับส่วนท็อปสกอร์ฝั่งบราซิลคืออลันโซซาที่ทำได้ 20 คะแนน ผลการแข่งขันดังกล่าวทำให้ญี่ปุ่นรั้งอันดับ 1 ของตารางด้วยสถิติไร้พ่ายส่วนบราซิลรั้งอันดับ 4 ของตารางชั่วคราว